แนบเงินแบงค์พันใส่กระดาษ แล้วก็เดิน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  เดินไปเลย คือใครวะ ชื่อใครนะ ครับครับเขาชื่ออะไรนะ คำพาครับ คำพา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 
เขาอยู่ไหนไป เขาอยู่ไหนกันฮะ ชื่ออะไร
อำคาศรีสงครามครับ
ใช่คนเมื่อกี้ที่ว่า
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนี่ไง
ยังไงตกไปน้ำมันไม่ไปเหรอพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ เรียบร้อยแล้วนะเจ๊
เดี๋ยวอะ ยังเลย ไม่ไปเนี่ย ไม่ว่าจะกินเลยดิ
ก็ได้เลยแบ่งว่าไม่พอ
ทำไมไปซื้อเลย
ไม่ได้ก็ต้องออกไปฝั่งครับ